สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้จะเป็น deck ไดเมนขายฝันนะครับ เห็นหน้าไดยูชานี่ก็น่าจะเดากันได้อยู่แล้ว <laughs> นะครับ สุดยอดหุ่นยนต์ตามมิติไดยูชะ ซึ่งมีความสามารถในการบวก critical ได้ถ้าพลังมันถึง ถ้าพลังมันสามหมื่น นะครับ พลังสามหมื่นห้าบวก cri ง่ายๆเลย ซึ่งเอาจริงๆ โดยปกติไดเมนก็ทำไม่ยากอยู่แล้ว เพราะว่าคุณ ride ลงไปปุ๊บคุณก็ยัด force ใต้เท้ามันก่อนเลยใบหนึ่ง พลังมันจะเป็น สองหมื่นสามพัน อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในชุด อี บี ศูนย์ แปด เออ ศูนย์แปด มันมีของเล่นเพิ่ม มันมีของเล่นของไดเมนเพิ่มขึ้น ซึ่งจริงๆ มันไม่ได้เน้น support ไดยูชาด้วย แต่ว่าผมแค่จัดเอามารวมกันใน deck นี้เฉยๆ เพราะว่า concept ของ deck นี้คือทำไงก็ได้ให้ไดให้ไดยูชาแม่งเก่งที่สุด <laughs> นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีไดยูชาจะขาดล้อเร็วไม่ได้ ไอ้นี่ตัวฮาเลยนะครับ เทคหนึ่งครั้งหนึ่ง turn จ่าย counter blast หนึ่ง tap rear guard สี่ใบ ชี้ unit ของคุณหนึ่งใบพลังเพิ่มเป็นสองเท่าแล้วบวก cri หนึ่ง นะครับ ก็จะเอาไว้ปั๊มพลังให้ไดยูชานั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไร เอ่อ แล้วก็ใบต่อไป ซึ่งถ้าเกิดเราทำพลังได้ สามหมื่นห้าพัน มันจะบวก cri แล้วนะครับ ผมก็จะใส่ตัวไดซอรัสมาเพิ่ม ไดซอรัสบอกว่าเมื่อจบ battle ที่ตี ถ้าพลัง vanguard เป็น สามหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่า จ่าย counter blast หนึ่งวิ่งเข้า soul ชี้ van บวกหมื่นบวก drive เหตุผลคือจะเอาบวกจะเอาบวก drive <laughs> ไม่มีอะไรนะครับอ่า ก่อนหาตัวต่อไปก่อนอ๋อใช่นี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 ่ เออไม่ดิ เดี๋ยวให้ดูพวกเกรดสองอีกนิดนึงก่อนละกัน ซึ่งเกรดสองที่ผม หยิบมานะครับ จะใส่แต่ตัวที่มันบวกพลังได้ก็จะเป็น อสุริกายพิษร้ายดักกิลี่นะครับ ถ้า van พลังสามหมื่นหรือสูงกว่า จ่าย counter blast หนึ่งยัด soul จั่วหนึ่งชี้ van หนึ่งใบพลังบวกหมื่นห้าจนจบ turn นะครับเอาไว้ up พลังเพิ่มให้กับไดยูชาได้ แล้วก็ ไดดากอนนะครับถอด soul หนึ่งชี้ van บวกห้าพันจนจบ turn อีก text บอกถ้า van พลังสามหมื่นห้าหรือสูงกว่าจะพลังบวกหมื่นเอาไว้เป็นตัวช่วยตีกับตัวปั๊มพลัง นะครับ ส่วนเกรดหนึ่ง อะไรอะไรก็จะเน้น buff ให้ van เกือบหมดนะครับ จริงๆเอา buff van ทุกตัวเลย <laughs> ทำให้ van มันตีมีโอกาสตีเข้าง่ายขึ้นนะครับ ตัวแรกผมก็จะใช้เป็นโกลีเมเกอร์ เมื่อ boost ถ้าพลังของ unit ที่ถูก boost มี สามหมื่น หรือสูงกว่า จ่าย counter blast หนึ่ง ใน battle นั้นคู่แข่งจะ call มือได้แต่เกรดศูนย์เท่านั้น call เกรดศูนย์ลงมากาดได้เท่านั้น นับพลังตอนรวมตอน boost รวมเข้าไปด้วย นะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นไดเลนเดอร์นะครับ ถ้า van พลังสามหมื่นหรือสูงกว่าคู่แข่งห้ามเสพ ส่วนไดมาริเนอร์นะครับ เมื่อลง rear guard ถอด soul หนึ่งชี้ van van จะได้ text ในการต่อสู้ที่ van ตีใน turn นี้ เมื่อคู่แข่งจะ call การ์ดจากมือลงมาป้องกันต้อง call พร้อมกันสองใบหรือมากกว่า ไม่งั้น call ไม่ได้ นะครับ พวกนี้ก็คือเอามาเพื่อช่วยให้ van มีโอกาสตีเข้าง่ายขึ้น จริงๆมันจะ perfect มากถ้าเกิดมันมีเทคประเภทแบบห้าม sentinel เลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่า ตัวไดยูชามันใหญ่อยู่แล้ว เวลามันตี นะครับ ถ้าเกิดใช้ทั้งเทคใช้เทคบวกพลังต่างๆนานาที่ผมยัดยัดมาเนี่ย สิ่งที่จะหยุดมันได้ส่วนใหญ่จะเป็น พี จี เพราะงั้นตัวไดมาริเนอร์เนี่ยค่อนข้างจะดีหน่อยตรงที่มันเรียกมือได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเวลาจะใช้ พี จี มาป้องกันนี่จะป้องกันลำบากขึ้นอีกนิดนึงกอรี่เมเกอร์มันขอแต่ศูนย์มันอาจจะใช้หยุดพวกแบบ protect ได้มั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันน่าจะหยุด protect ได้เพราะเวลามัน boost แล้วจ่าย counter blast มันจะขอศูนย์อย่างเดียว แต่ protect ไม่มีเกรด มันก็เลยไม่นับว่า protect เป็นเกรดศูนย์แล้วคิดว่าน่าจะตีเข้ามั้ง คือแทบจะบังคับให้ปา พี จี อย่างเดียวอะแล้วยิ่งเจอบางคนแบบแม่งใส่ พี จี เกรดหนึ่งเงี้ยเรียบร้อยเลย <laughs> ส่วนไดเลนเดอร์นี่เอามาเผื่อ เพราะว่าเทคมันใช้ง่ายมันมันวางเฉยๆ van พลังสามหมื่นปุ๊บ ตีละห้ามเสพมันก็หยุดพวกเสพพวกโดดมาเสพได้นิดนึงนะครับฝั่งตรงข้ามจะกัดลำบากขึ้น ก็แค่นี้ไม่มีอะไรขายฝันอย่างเดียวฮะ deck นี้ ลงไดยูชา เอา force ยัดใต้เท้าที่เหลือลงไงก็ได้ให้บอร์ดเต็ม แล้วใช้เทครอเร็ว tap สี่ตัว tap สี่ตัวบวกพลังอ่าถ้าพลังเกินสามหมื่น counter blast คุณเหลือ คุณยัดไอ ปีศาจพิษร้ายยัดเข้าไปบวกพลังเพิ่มอีกหมื่นห้าก็ได้ อย่างนี้ลงไดเลนเดอร์มาถอด soul ฝ่ายตรงข้ามอ่า ต้องการ์ดด้วยต้องการ์ดสองใบขึ้นไปเท่านั้น ถ้ามีหรือไม่งั้นอยากได้ไดเพิ่มคุณก็ใช้ไดซอรัสเนี่ย ไดซอรัสตีเสร็จปุ๊บ van พลังสามหมื่นห้าขึ้นไป มุดเข้า soul บวกหมื่นบวกได เล่นแค่นี้ จบแล้ว <laughs> ไม่มี combo อะไรทั้งนั้น ความยุติธรรมอยู่ที่ตัวไดยูชาเท่านั้น อัดแรงไว้ก่อนเลย อันนี้มันจะต่างกับเออ deck deck ไดเลเนอร์กับเกตไดยูชามาก เพราะว่าอันนั้นคือจะ เน้นประสานงานกับ rear guard ข้างหน้า สอง ตัวด้วย ให้มันตีเพิ่มรอบหรือว่าตีได้หนักขึ้น เพราะว่าเกตไดยูชาเวลาโดดลงมา มันจะบวกแถวหน้าหมด แต่อันนี้คือผมเอาอะไรอะไรโยนให้ van หมดอย่างเดียวนะครับ เป็น deck ขายฝันเป็น deck เอาฮาแต่ว่าก็ ค่อนข้างสนุกอยู่นะครับ ถ้าที่ผมลองเล่นเนี่ยข้อเสียก็คือตามสูตร deck ขายฝันนะครับ มือไม่ป๊อกก็เกมแค่นั้นเองแบบไดยูชากับรอเร็วไม่ขึ้นหรือว่าไดยูชากับรอเร็วขึ้นแม่งโตเล่นอื่นไม่ขึ้นอย่างนี้ คุณต้องลงแบบที่ถ้าเกิดคุณเล่นฝืนๆคุณก็ต้องลง trigger ไปบู๊ ลงไปเพื่อให้รอเร็วมันกดเทคปั๊มพลังให้ตัวไดยูชา อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็จะลำบากหน่อยหรือไม่งั้น ซวยๆหน่อยก็อาจจะต้องขึ้นเป็นไดซอรัสนะครับไดซอรัสบอกว่ายืน van พลังบวก ห้าพัน ตามจำนวน van ตามจำนวนการ์ดใน damage zone ของคุณใน turn ใน turn ของคุณ นะครับ ไอ้นี่ก็จะเล่นลำบากนิดนึงคือแทบจะต้องพึ่งไดยูชะเลยล่ะไม่ค่อยมีทางถอยเท่าไหร่แต่ก็ ถ้าออกท่าติดนี่ ตีขอ พี จี อย่างเดียว <laughs> โหดอยู่เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้เก่งฉกาจอะไรมากขนาดนั้นนะครับเน้นเอาห่างเดียวแบบขึ้นสามแล้วปิดได้เลยอะไรอย่างนี้เอาไว้ speedrun แข่งกับโกพาลาดิน นะครับ เล่นง่ายมากๆ จัดง่ายมากๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆคือตัวไดซอรัส กับไดยูชะ เพราะว่าไดซอรัสมันแจกไดเพิ่มได้ด้วยเนี่ยแหละเลยสำคัญมากๆนะครับ มันทำให้ไดยูชะตีน่ากลัวขึ้นยิ่งถ้าฝ่ายตรงข้ามแม่งไม่มี พี จี ให้ปานะ มีลุ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใส่รอเร็วไอ้นี่ก็สำคัญ ที่เหลือแล้วแต่เลย จริงๆนะ ที่เหลือนี่คืออยากใส่อะไรก็ใส่แล้วอะ แต่นี่คือผมใส่ตัวไดรากอนมาเพราะว่าเอาไว้ตีนะครับ อย่างที่บอกไป กักกิลี่เป็นตัวที่จะอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่อันนี้มันบวกพลังได้ตั้งหมื่นห้าผมก็เลยยัดมาเพิ่มด้วย เอาไว้ปั๊มพลังเพิ่มขึ้นมาอีก เน้น ตีแสนได้ก็เอาเอาประมาณนั้น แล้วก็ใส่เอ่อ Diamond Eight เอ้ยไม่ใช่ Platinum Eight นะครับ เอาไว้เป็นตัวช่วยตีด้วย ถ้ายืน van บวก ห้าพัน ใน turn ของเรา อีเทคบอกเมื่อตี ถ้า van พลัง ถ้า van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า และพลัง สามหมื่น ขึ้นไป ถอด soul หนึ่งบวกหมื่นบวก cri นะครับ ก็จะคล้ายๆกับไดรากอน แต่ถอด soul เหมือนเหมือน อ่าคล้ายๆไดรากอน แต่ว่าบวกหมื่นบวก cri ด้วยแลกกับการถอด soul นะครับ โกลีเมเกอร์ผมใส่สี่แต่จริงๆคุณผู้ชมจะลดจำนวนโกลีเมเกอร์ลงก็ได้นะ มัน คิดไปคิดมาเริ่มรู้สึกว่าไดมาริเนอร์แม่งสำคัญกว่า <laughs> ไดมาริเนอร์ผมใส่แค่สามคุณก็ลองปรับปรับเอาดูแล้วกันนะครับไดแลนเดอร์ผมใส่สาม เอาไว้กันเสพเฉยๆ คือตัวมันใช้ง่ายมากไดแลนเดอร์เนี่ย เพราะว่าแค่ยืนโง่ๆเฉยๆ ฝ่ายตรงข้ามแบบ van เราพลังสามหมื่นปุ๊บฝ่ายตรงข้ามห้ามเสพไปเลย ง่ายมาก เพราะงั้นก็ เป็นตัวที่ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ คุณก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าจะใส่ไดมาริเนอร์สักเท่าไหร่ดี นะครับ แต่สำคัญคือไดยูชาไดซอรัส แล้วก็รอเร็วอย่างละสี่ ที่เหลือแบบปรับตามใจชอบได้เลย <laughs> นะครับ ไปลองเล่นกันดู trigger เออผมใส่เป็นแปดคีสี่ดอนะครับ ตามสูตร ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ใส่ heal ตัวเริ่มก็แล้วแต่อยากได้ลายไหนก็ใส่ ไม่งั้นผมมีอีกมุกนึงก็คือใส่เป็นสิบสอง cri แล้วคุณถอดเกรดหนึ่งอะไรสักอย่างออกให้ แล้วเปลี่ยนเป็น พี จี ซึ่งมันเพิ่งจะออก พี จี ใบใหม่ที่มันไร้ลง van แล้วทิ้งมือจั่วหนึ่งอ่ะ เออ ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นแบบบ้าเลือดขนาดนั้นก็ได้อยู่ <laughs> กะแบบตีออก cri อย่างเดียวอะไรอย่างงี้ ได้เหมือนกันนะครับ ลองดู ปรับอะไรได้เยอะครับ deck นี้ เพราะว่ามันอย่างที่บอกคือมันสำคัญแค่สามตัว <laughs> จุดอ่อนของ deck นี้คือกลัว พี จี มาก ตีเข้าไปแบบฝ่ายตรงข้ามแม่งปาดอ พี จี อย่างเงี้ยหยุดหมด ปั๊มอะไรมาก็หยุดหมดนะครับ แล้วก็รอบตีไม่เยอะ บางทีแบบเอา van วิ่งตัวเดียวด้วยซ้ำเพราะว่าไดซอร่าอาจจะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยคุณ กดเทครอเร็วปั๊มพลัง van แล้วหวดเลย <laughs> อะไรอย่างงี้ แต่ว่าเวลามันตีมันตีหนักมากแบบ ตีห้าหมื่นหกหมื่นอย่างงี้ ตีทีละสาม cri อย่างงี้ มันก็จะเป็น deck บ้าเลือดบ้าเลือดแบบนั้นนะครับ เอาไปลองเล่นกันดูได้ อาจจะแข่งกับกอเลตบัตเตอร์ไม่ได้กอเลตบัตเตอร์แม่งลงมาแล้วบวก cri เลยไอ้นี่ ไอ้นี่ต้องอาศัย combo หน่อยแต่ว่าค่อนข้างเก่งทีเดียวเอ้ยไม่ใช่ดิ จะพูดว่าเก่งไม่ได้แต่ต้องบอกว่าเล่นแล้วค่อนข้างสนุกนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี พี จี นี่เผลอๆได้แรกก็เกมเลยเหมือนกัน <laughs> ชนะเลยนะครับ เออใช่ฟอร์สนะครับ แนะนำให้เป็น Force หนึ่ง มันจะได้ปั๊มพลังง่ายกว่า เพราะ deck นี้มันบวก cri ง่ายอยู่แล้วล่ะ คุณไม่ได้จำเป็นต้องเอา cri เพิ่มหรอก เน้นเอาพลังเยอะๆไว้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าเกิดใครอยากลองของแบบ เอ่อ ride เป็นไดยูฉะ ลงรอเร็วปั๊มพลังสองเท่า ให้มีสาม cri ก็ได้ แต่ว่ามันจะปั๊มยากนิดนึง เพราะว่าไดยูฉะมันยืมหมื่นสามกดเทครอเร็วมันคูณสองไปมันจะเป็นสองหมื่นหกทีนี้มันจะมีปัญหาที่ ปั๊มปั๊มพลังไม่ขึ้น มันจะต้อง ยังไงดีล่ะ ใช้ไดดากอนอัดให้ถึงสามหมื่นหนึ่งแล้วค่อยใช้ ดักกิลี่บวกพลังอะไรอย่างนี้แต่มันยากไปหน่อย แนะนำว่าเป็น force หนึ่งจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเล่น force สองแล้วรู้สึกว่าลำบากอะก็เปลี่ยนไป force หนึ่งอะไรเชื่อเชื่อผมเถอะ ยังไงมันก็บวก cri ง่ายอยู่แล้วไม่ได้จำเป็นต้องบวก cri เพิ่มนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ deck ตลกตลกอันนี้นะฮะ หวังว่าจะ เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมเอาไปเล่นแก้เบื่อได้นะครับสำหรับ deck นี้ <laughs> เออใช่อีกอย่างหนึ่งแพทินัมเอใช่ไหมเออแพทินัมเอสเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากจะปั๊มพลัง van เพิ่มขึ้นไปอีก คุณก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ คอสโมบิ๊ก ลง rear counter blast หนึ่งคอสโมบิ๊กกับ van บวกตัวละห้าพัน นี่ก็ได้ เน้นเอาพลังเยอะอย่างเดียวอันนี้แบบเน้นเล่นสนอง need อย่างเดียว <laughs> อยากได้แบบพลังเยอะๆ อะไรอย่างนี้ นะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ